มาครับ Shopee Candy ด่านที่ 1015 กันนะครับผม 47 บล็อกใสกับ 71 ไอเทมที่ให้มา 25 มุก
ดีงาม เลิศอ่ะ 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 ดีงาม เลิศอ่ะ เหลือเชื่อ สุดยอด เลิศอ่ะ
ระบายฝั่งนี้ไม่เอา ระบายฝั่งนี้ของเรา
ดีงาม
เลย
เลิศอ่ะ สุดไปเลยอ่ะ
กงจากหลักสี่คู่กงจากหลักสี่นะครับ ยังติดอีก2บล็อกทึบนะครับ ระเบิดมาก่อน ปลาน้อยมาก่อน กันเหนียวไว้
ยอด
ระเบิดจัดไป1บล็อกนะครับ
เลิศอ่ะ
ปลาน้อยจัดไปอีก1บล็อก กงจากหลักสี่ก็มา
เลิศอ่ะ
อยากจะ หาอะไรปิดงานสวยๆ คงจะไม่ทันแล้วครับ
ยอด
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ3ดาวไหม
ยอด
2ดาวนะครับผม